นะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะ <coughs> ผมจะมาลงวอยนะครับ มาดูกันว่า สองถึงสิบ มันจะโอกาสออกมันจะได้ประมาณไหนนะครับ แต่ขั้นต่ำเลยคือสองนะครับ มาล่าวอยนะ หนึ่งตัวเราจะเสีย stamina หกสิบ นาทีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนแย่งนะ เพราะว่ามันใช้ stamina นะครับ ถ้าใคร stamina หมดก็จะไม่สามารถได้ของนะครับ แต่ยังตีได้อยู่ แต่จะไม่ได้ของนะ อีก สามสิบ วินาทีก็จะเกิดแล้ว stamina ก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหม ของผมมีตั้งเยอะอะครับ วันนี้ผมว่าน่าจะลงทั้งคืนนะครับ อ่า ผมโอ้ยคลิปวอยผมลงไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ผมไม่เคยมาล่าข้างข้างบนนะครับ ผมล่าแต่ข้างล่างนะ เพราะว่าผมล่าเอา relic นะครับ เฮ้ย ข้างล่างก็มีอยู่นะ ล่างล่างล่างเลยอะเฮ้ย ตัวนี้มีนะครับ ตัวอื่น ตัวอื่นไม่ค่อยมี อ่ะ เกิดแล้วนะครับ เกิดแล้ว แล้วก็มาเรียก เรียกยังไงล่ะ เอ้า อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ ฆ่านี้ให้หมด โอเค ฆ่าไอ้ตัวน้อยๆนี่ให้หมดนะ โอเค มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ ผม ผมโดนไอ้นี่นะ ผมโดนทำลายเกาะนะ โอ้ ยิงเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเอ็ม ร้อยเอ็ม เลยนะครับ โอ้ ดอกละร้อย สองร้อยเอ็ม เลยเหรอเนี่ย ดูผมได้ ได้สามนะครับ ได้ ได้ relic ตกมาอีกอันหนึ่งนะ ได้สามแล้วแถม relic อันหนึ่งนะ ผมได้อันไหน นี่ relic อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ relic มันเป็นชิ้นส่วนนะครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันชิลจัดนะครับ <coughs> คือผมได้ไปเอาเฟนริวมาลงแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่ไหวนะ ไม่ไหว อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะ เฟนริวไม่ไหวนะครับ เสียดายมากเลยอะ ไอไซตามะก็ไม่ไหวนะครับ น่าจะเป็นนั่นแหละครับ น้องวาเราเท่านั้นนะครับ ก็เลยต้องกลับมาหาวาเท่านั้น ทำไมผมถึงหาไอเหรียญนี้นะครับ นี่ ทำไมผมถึงหาเหรียญนี้ เพราะว่าเราจะไปออฟออฟแมวนะครับ มันจะเป็นเอาไปออฟสามสถานะนะครับ ปัจจุบันนี้คนหาสถานะเยอะมากนะครับ นะ ผมถ้าใครมีเหรียญแมวเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดู สี่พัน เหรียญแมวขึ้นไปทักไปในเพจเลยนะครับ รับซื้อนะ รับซื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เห็นไหม ไม่ค่อยมีคนล่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเขาหมดแหละ ถ้าเวลาหมดก็จบนะครับ อันนี้เราเพื่อนๆต้องดูเทียนนะ อันนี้เป็นเทียนอันที่หนึ่งแล้วก็ตีเทียนอันที่หนึ่งจบก่อน ปึ๊บ อันนี้ดูเทียนจุด เอ้ย อันนี้มีสาม อันนี้มีสอง อ่า แล้วก็ตี ผมเอาเฟนริวมาไม่ไหวนะ ตีไม่เข้าเลยนะครับ นะ ลงดันอย่างอื่นนี่แรงมากเฟนริว แต่เอามาลงวอยนี่ไม่เข้าเลย ลงวอยผมยกให้ ลงวอยผมยกให้ไอ้นี้นะ ผมยกให้ไอ้วาคิลี่ ดีจัดๆเลยอะอาชีพเนี้ย ลงวอย ดูครับ ดูเลือด แต่ต้องเป็น rune เจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าไม่ rune เจ็ดเจ็ดนี้ผมบอกเลยว่า กากมาก ต้องหา rune เจ็ดเจ็ดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูดเลือดตลอด โอ้โห อันนี้มันก็ตี อันนี้ลด damage ผมจัง แป๊บเดียวข้างบนอะ ข้างล่างผมไม่ได้ตีแล้ว เพราะว่าผมไม่ค่อยได้หา relic ผมมาหาเหรียญ off แมวนะครับ เห็นไหมจบแล้ว ได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้ห้า เย็ดเค ตัวนี้ผมได้ห้าเลยนะครับ แป๊บเดียวผมได้แปดแล้ว เห็นไหม แต่มันจะจำกัดตรงที่ถ้าเวลาเพื่อนๆ วันหนึ่งอ่ะ มันจะ ถ้าเพื่อนๆไม่ฟาร์มนะ นั่งฟังเพลงแล้วก็กดขวด job ก็อยู่ได้ประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบนาที ก็เพื่อนๆก็ลองหารหกสิบว่าจะลงได้กี่ตัวนะครับ มันจะไม่ฟาร์มได้เรื่อยๆนะ มันเวลาจำกัดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนมาแย่ง เพราะว่าถ้าเวลาเขาหมดแล้ว เขาก็จะเลิกเองนะครับ เขาก็จะหนีจ้อยเองนะครับ มันเปิดยังไงเนี่ย ค่านี่เหรอ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาอันนี้นะ ผมไม่ค่อยได้มาไอ้โอเค ผมไม่ค่อยได้มาตัวกากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน มันไม่ค่อย drop อะไรเลย ที่แบบจำเป็นอะ พอผมมาติด off แมวเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ล่าแต่ตัวเด็กเลยนะครับ เกิดยัง รอบนี้แหละเกิดแล้ว มา ออฟฮีโร่ ตีเท่าไหร่ ห้าสิบ ขนนกห้าสิบนะครับ แรงจัดๆอ่ะ ผมบอกเลย วอคิลี่นะ อาชีพอื่นนี้ไม่ไหวนะ เฟนริวนี่ยิงไม่เข้าเลยนะครับ บางจัด บางจัด บางมากเฟนริวอ่ะ ถ้าไปลงดันนี้แรงนะเฟนริว แต่มาลงวอยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ กากโคตรๆ ลองดูนะครับเพื่อนๆ อ่ะผมอาจจะไม่มี step เฟนริวนะ แต่ลองดูได้เท่าไหร่เนี่ย ได้สองนะครับ แถมไอ้ชิ้นส่วน relic ตกด้วยนะครับ เมื่อกี้คุ้มอยู่นะ อ่า ไปต่อนะครับ ล่าแค่นี้ ก็รอ ผมจะล่าแค่สี่ตัวเท่านี้นะครับ แล้วก็รอ เห็นไหมมันแค่สิบนาทีเอง เมื่อเราฆ่าตายปุ๊บสิบนาทีเกิดสิบนาทีเกิดทุกสิบนาทีอะครับ นะมันไวมันเกิดไวเห็นไหมดูเวลาผมเหลือหกร้อยเฮ้ยเหลืออีกได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ผมน่าน่าจะได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ชิวๆนะ อาวุธแค่บวกสิบนะผมลองไซตามะมาแล้ว ไซตามะรูนเจ็ดเจ็ดเลยแหละไม่ไหวอะ <laughs> ว่า ว่านี้ อาวุธบวกสิบก็พอนะครับ สุดจัดประหลาดบอกเลย แต่ของค่อนข้างสุดอยู่นะของค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ ประดับนี้โหดมากไกลสิบสองไกลสิบคู่เลยนะครับ ยืนเมืองนี้อย่างเข้มตัวนี้ผมบอกเลยยืนยืนเมืองนี้สี่หมื่นนะครับโอ้โหเข้มเกิน นี่ยืนเมืองผมเปิดให้ดูเลย เย็ดเข้สี่หมื่นอย่างเข้ม ถ้าใครย้ำอีกทีนะครับถ้าใครมีเหรียญแมวอันนี้ประมาณ สี่พัน เหรียญ ตัวผมไม่สนของเลยนะครับตัวเด็กตัวอะไรรับหมดขอแค่ถึง สี่พัน เหรียญจัดมาเลยนะครับรับซื้อนะครับใครมีจัดมาได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีอะไรวิ่งให้เราเปิด skill นี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะโดนแล้วก็จะไล่ตีเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกวงหนึ่ง มันต้องเป็น skill ลงพื้นนะ skill ล็อกเป้าอาจจะไม่ได้นะครับ โอเคจัดไป แรงๆเลยนะครับ ระวังกงจักรโดนนะถ้ากงจักรโดนเรามันจะไอ้นี่ มันเห็นไหมมันจะอาวุธเราจะปลดเป็นสีแดงเมื่อเรากดหินอันนี้ปุ๊บหายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆกดหินนี้ได้เลยเห็นไหมไปซื้อมาไว้นะครับหินเนี้ยเมื่ออาวุธเราแตกปุ๊บเรากดหินนี้จบเลยนะครับ กลับมาเป็นปกติเลย ประมาณนั้น ดูดูเลือดผมอะเลือดผมไม่ไม่กระดิกอะเลือดผมเด้ง เด้งเป็นน้ำเลยนะครับปึ๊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 บ ผมเอาเฟนริวมาแล้วไม่ไหวนะจริงๆยอมเลยเฟนริวผมบอกเลยไม่ไหวจริงๆอันนี้ยืนแบบมันมากนะครับ แล้ว damage แรงมากๆ ไหมเรียบร้อยแล้วได้เท่าไหร่ได้สามนะแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวผมล่าไปสี่ตัวผมได้เยอะมากนะครับสิบกว่าเลยนะเนี่ยเออเกือบยี่สิบอ่ะ เกือบสิบสิบบวกอ่ะนะประมาณนั้น นะก็มาลองล่ากันได้นะครับ วิธีมาง่ายๆนะครับกดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงแว่นขยายแล้วก็กดตามบอสมาเลยหรือจะกดอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยพวก relic พวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับให้เรากดมาได้นะครับ แต่สำหรับ ใครที่ไม่เคยทำ quest นะครับ เนี่ยทำ quest พวกเนี้ยมันก็จะไม่ได้นะครับ ต้องไปเดิน quest ใหม่ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุกู